สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอบมากินข้าวนอกบ้าน มากินแบบเมนูแบบจัดจ้าน อยากกินแบบนี้มากเลยค่ะ นี่ค่ะ ส้มตำปลาร้าไม่ใส่ปูตามสไตล์แม่ส้มนะคะ และอันนี้ก็เป็นก้อยเนื้อค่ะ ก้อยเนื้อดิบ และอันนี้คือซกเล็ก แล้วก็มีลาบหมู อันนี้เป็นเมนูปกตินะคะ ลาบหมูปกติเลย แล้วก็มีต้มแซ่บ ต้มแซ่บหมู เดี๋ยวเรามาชิม ต้มแซ่บกระดูกอ่อน อันนี้ร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็มีแจ่วฮ้อน นี่ชิมกันก่อนค่ะ อือหือ เด็ด อันนี้คือผัก สไตล์ สไตล์เราเราก็กินผักเยอะๆเนาะ มาค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวกัน เริ่มจากไหนก่อนดีอะ เริ่มจากอันนี้ก่อนดีไหม ในชีวิตจริงนะไม่ค่อยได้กินเป็นประจำนะคะ แต่ก็เป็นคนที่กินได้ ชอบกินอาหารอีสาน ชอบกินอาหารใต้ นี่ค่ะ กินด้วยกันค่ะ อืม อร่อยเลย มีกระเทียม ขอพริกเพิ่มได้ไหมคะ พริกขี้หนู อืม แจ่วฮ้อนหมู ชุดละร้อยเจ็ดสิบเก้าเพื่อนๆ อืม อืม กินเมนูนี้มั่ง ที่มีเลือดอะค่ะ ซกเล็ก แต่เพื่อนๆ เป็นคนไม่กินขมอะค่ะ ก็เลยสั่งเขาว่าไม่ขม แต่กินได้นะเนื้อ ก็ขอโทษคนที่ไม่กิน ขอโทษคนที่ไม่กิน ไม่กินดิบด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้มีสายเข้าค่ะ นี่ค่ะ มากินด้วยกัน อืม อืม ได้เลย อืม ร้านนี้ให้หยิบผักเองด้วยค่ะ ผักเขาแบบสดสะอาด ของทุกอย่างแบบผ้าคลุมหมดเลยค่ะ ครั้งที่สอง ครั้งแรก สั่งไปกินที่ทำงาน อันนี้ครั้งที่สอง ขออีกคำหนึ่ง เนี่ย ก่อนหน้าทำคลิปมาไม่เคยกิน เมนูแบบนี้เลย ถามว่ากินได้ไหมกินได้นะคะ แต่ทำไม่เป็น ถ้าจะกินก็คือต้องมาซื้อ แล้ววันนั้นเคยมาซื้อร้านนี้เอาไปกินที่ทำงานอร่อยค่ะ วันนี้ก็เลยตามมากินอีกจ้า อืม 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 ต้นสวยมากเพื่อนๆสะอาดด้วย อืม ร้านติดข้างถนนนะคะ จะได้ยินเสียง ได้ยินเสียงรถนิดนึง อร่อยเพื่อนๆยังไม่ได้กินข้าวเหนียวเลย แล้วนี่ค่ะ น้ำจิ้มแจ่วฮ้อน ตายแล้วกินพริกเขาหมดร้านมั้ง ดู อืม ขออนุญาตนะคะ อยากเปิดให้ดูจังเลย แต่ย้ายกล้องไม่ได้ จิ้มเอาก็แล้วกัน มาชิมแจ่วฮ้อนร้านเขาค่ะ เด็ดหรือเปล่า เดือดปุดปัดปุดปัดปุดปุดเลยเพื่อนๆ อยากให้ดูจังเลย ขอเริ่มที่สามชั้นก่อนเลยนะคะ นี่จ้า มีผักมีอะไรมาให้ ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทไม่แพงเลยอ่ะ มากินกัน พิกัดอยู่ก่อนถึงตัดเอ่อหมู่บ้านศรีรัญญา อันนี้ไม่ได้มารีวิวให้ค่ะนะ มากินจริงๆค่ะ อืม อืม ได้อยู่ อันนี้จ้า ชิมแล้ว แดงๆแบบนี้เลยค่ะ ชิมแล้วคือเด็ดมาก เด็ดจริง เด็ดถึงขนาดต้องเขี่ยพริกออกก่อนนะคะ มา เต็มเต็มคำค่ะ อือหือ อีสานแท้ๆอะแบบมันแบบ มันนัวๆเพื่อน นัวจริง มากินเองไม่ได้อวย หมูชิ้นใหญ่อยู่นะคะ มือสั่น ฮะ นี่จ้า ยังไม่ได้เอาผักลงขอกินหมูก่อนนะคะ เต็มคำเลยค่ะ อืม ร้อน ร้อนน้ำตาออกเลย มาจ้ะ นี่ ลองแบบนี้ดู กินมือไปเลย คำใหญ่ๆเลยจ้า อืม อื้อฮือ ไม่หยุดละ ใช้มือแล้วด้วยเพื่อนๆ ไปจ้า อื้อฮือ ส้มตำนัวมาก อืม ขออีกคำหนึ่ง ปกติแล้วอันเนี้ย ไม่ค่อยได้กินนะคะ กินก็จะเป็น อันนี้ซกเล็กเนาะ ก้อยเนื้อ ที่มันไม่ใส่เลือดอะค่ะ อืม เด็ด เข้ากันค่ะ อืม ต้มกระดูกหมูอ่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเวด้วยค่ะ ให้ช้อนทองด้วย สำหรับคนไหนที่ กด แล้วเรียบร้อยแล้วก็ขอขอบพระคุณด้วยนะคะ มาค่ะ อืม อร่อย อันนี้ มันแบบ ไม่อยู่ไม่ได้อยู่บ้านเนาะ โต๊ะมันก็แบบ ต้มอร่อย แต่ ส้มตำเนี่ยอร่อยแบบ อร่อยแบบตะโกนอะ อร่อยเว้ยเหมือนน้องเวบอกเผ็ดเว้ย <laughs> อร่อยจริงๆเพื่อนๆมา อืม อืม เผ็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ